คนเดินไปกระฉับกระเฉง ไปมาแข็งแรง แต่เวลาละหมาดละหมาดบนเก้าอี้ สุญูดกลางอากาศได้ไหม อ่านี่ก็อีกคำถามหนึ่ง ที่เกี่ยวโยงใกล้ตัวกับพวกเรา บางคนอาจจะเห็น อาจจะเคยเห็นบางคนอาจจะเห็นบ่อยๆก็มีคำถามมีอยู่ว่าเขาถามว่าคนคนหนึ่งแข็งแรงดี ไปไหนมาไหนได้ กระฉับกระเฉง แต่นั้นแหละพอเวลาละหมาดนั่งเก้าอี้ละหมาด และเวลาสุญูดสุญูดกลางอากาศ เขาถามว่าได้ไหม อ่า ด้วยความสัตย์จริงของวิชาการนะครับพี่น้อง การสุญูด หน้าผากวาญิบที่จะต้องถูกสถานที่สุญูด ขณะลงสุญูดแล้วเนี่ยยังมีอะไรกั้น หน้าผาก ยังสุญูดนั้นไม่ซอนะ นี่ท่านถามว่าสุญูดกลางอากาศ ไอ้นี่ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ซออิบาดัตนั้นพี่น้องอย่าทำนะครับ ปล่อยให้คนเขาไม่ได้เรียนเขาทำตามภาษาเขา พี่น้องเรียนแล้วฟังคำตอบแล้วอย่าทำเด็ดขาด ที่ทำมาแล้วถ้าพี่น้องอยู่สภาพที่แข็งแรงวาญิบต้องชดทุกวัตถุ อ่าอย่ามามั่วนะ สุญูดหน้าผากจะต้องถูกที่สุญูด ก้นจะต้องสูงกว่าหัว สะโพกนะจะต้องสูงกว่าหัวนั่นคือสาระในการซอกสุญูดนะครับ แต่นี่ท่านแข็งแรง แต่ดันละหมาดบนเก้าอี้ ขนาดป่วย ขนาดป่วยนี่ยืนไม่ได้โอนเองจะล้มไม่ล้มแล เขายังให้นั่งพื้นเลย และท่านแข็งแรงไปไหนมาไหนได้และละหมาดบนเก้าอี้ ไม่ใช่ พี่น้องครับนบีเรานี้ถามว่าเคยป่วยไหมครับ เคยป่วย อ่า โต๊ะครูพวกเราอ่ะที่เราเรียนโต๊ะครูเราอ่ะป่วยเคยป่วยไหมเคยป่วย คนล่ะ มีสบายมั่งมีป่วยมั่งมันเรื่องธรรมดา แล้วนบีเราป่วยนบีเราละหมาดนั่งนบีนั่งเก้าอี้ไหมล่ะ เปล่าเลยนบีนั่งพื้นครับ ไม่ใช่นั่งเก้าอี้ โต๊ะครูเราป่วยโต๊ะครูเราละหมาดบนไหนครับ ละหมาดนั่งนั่งบนไหนครับ นั่งบนพื้น ไม่ใช่นั่งเก้าอี้ ทั้งที่ระดับนบีเราถ้านบีจะละหมาดบนเก้าอี้ บอกยิบเรลหรือขอกับอัลลอฮ์ให้ยิบเรลเอาเก้าอี้ทองมาจากสวรรค์นบีก็นั่งได้บนเก้าอี้ แต่นี่ไม่นบีนั่งบนพื้นครับ ฉะนั้นพี่น้องอย่าละหมาดบนเก้าอี้เด็ดขาดนะครับ อ่า มันไม่มีในกิตาบใดบอกเลย ละหมาดฟัรดูนี่ละหมาดบนเก้าอี้ได้ในขณะที่ตัวเองนั่งบนพื้นได้ นี่คือความมักง่ายความอยากสบายไม่ดูรู้ไม่ดูเวลาไม่ดูเรื่อง ไม่รู้ราวอะไรเลย อยากสบายอย่างเดียว การสบายของท่านเพียงหกนาทีนั้น ท่านจะถูกเผาในวันอาคิเราะห์ห้าร้อยปีแต่ละวักตูอย่าสบายไม่เข้าเรื่องเลย เพราะละหมาดนั้นมันใช้ไม่ได้มันไม่ซอก อ่า บางคนว่าเออฉันเคยเห็นไอ้นั้นเรื่องเขา และกิตาบไม่ได้บอก เหมือนกับเราเคยเห็นคนแขกกินกินเหล้ากินได้ได้ไง อ่า เรื่องเคยเห็นมันคนละเรื่องกัน สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราเห็นกับวิชาการกับความถูกต้อง มันคนละเรื่องกัน ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เราเห็นนั่นคือใช่ไม่ใช่ ทุกอย่างที่ถูกต้องจะถูกระบุในกิตาบอย่างชัดเจน ฮุกกลมที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยที่มุสลิมทั่วโลกใช้กันเนี่ย เป็นเนื้อเป็นสาวัตถะที่อุลามะช่วยดึงมาจากอัลกุรอานดึงมาจากหะดีษ มาให้ทำเป็นสาขาวิชาแต่ละอย่าง เพื่อให้คนโง่แบบเรานี่ ได้เรียนรู้ง่าย เข้าใจง่ายปฏิบัติง่าย อย่าไปตามไอ้ประเภทยาเฮมุรอกับที่ หลงตัวเองเขาจะว่าอะไรมั้ย อย่าอย่าอย่า นั้นคนไม่รู้จักตัวเอง อ่า คนอื่นเขาจะปฏิบัติแบบในเรื่องของเขาเขาไม่ได้เรียนเหมือนบางคนเขาไม่ละหมาดด้วยซ้ำไป แต่เราเรียนมาแล้วฟังอย่างชัดเจนพี่น้องฟังและพี่น้องแชร์ด้วยนะครับ อ่าให้คนอื่นที่กำลังหลงทางบางคนยังละหมาดบนเก้าอี้อยู่เลยให้เขาได้ฟังบ้าง อ่า มีกิตาบไหนบ้างบอกละหมาดบนเก้าอี้ได้ในขณะที่นั่งบนพื้นได้ ไม่มี โต๊ะครูคนไหนบ้างเคยสอน ไม่เคยไม่มีอ่า ไอเรานั้นมักง่ายจนกระทั่งบางแห่ง ในมัสยิดเก้าอี้เรียงกันเลย นั่นบ่งบอกว่าคนที่ดูแลมัสยิดนั้นน่ะน่าเอ็นดูแหละ ความรู้เขาน่าเอ็นดูแหละ อ่า อย่าปฏิบัติแบบนั้นนะครับพี่น้อง คนอื่นเขาจะปฏิบัติแบบในเรื่องของเขาบัญชีใครบัญชีมันแต่เราเมื่อเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วเราปฏิบัติตามวิชาการที่เราเรียน ไม่ใช่ปฏิบัติตามที่เราเห็นไม่ใช่ อ่า อืม อยากสบายไม่เข้าเรื่องนะเนี่ยเขาบอกให้เรียนแต่มันลำบากนะอยากสบายเลยไม่เรียน อ่า เนี่ยเพราะเราอยากจะสบายเกิน และเรียนก็เลือกเรียนไอ้ที่ง่ายๆไม่ได้เลือกเรียนอันไหนที่สำคัญกับตัวเอง หรืออ่า พอยากสักนิดอ่าไม่ไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้ว ทั้งที่สิ่งสำคัญกับเราด้านมะริฟัตวิชาอุซูลนั้นสำคัญจริงๆแต่มันลำบากแค่นิดนึงอ่าไม่เอาแล้วอยากสบายสบาย มันสบายไม่รอดหรอกครับท่านสบายไม่กี่วันท่านถูกทุบเนียนและในกูโบนั้น อ่าไม่เรียนไปตามอุซูลเป็นวิชาที่อิจมาอุลามะวาญิบเรียนเป็นฟัรดู เป็นอ่าเป็นวาญิบอัสลี ไม่ใช่วาญิบฟัรอี ละหมาดก็วาญิบนะ ถือศีลอดรอมฎอนก็วาญิบนะแต่วาญิบเหล่านั้นวาญิบฟัรอีวาญิบฟัรอ แต่การเรียนวิชาอุซูลนั้นวาญิบอัสลี ฮ่าวาญิบเป็นประถมฤกษ์ของศาสนาทีเดียว อ่าถ้าไม่เรียน ลำบากและ ทุกอิบาดัตอื่นๆนั้นนะยืนพื้นบนมะริฟัตทั้งสิ้น พอมะริฟัตได้รู้จักอัลลอฮ์แล้ว อัลลอฮ์จะมั่นท่านกับสวรรค์ทันที ท่านจะตายในสภาพไหนพระองค์มั่นท่านกับสวรรค์ทันที อ่า เพราะนบีว่าอินนัลญันนะตะอัรดุฮัลอีมานแท้จริงสวรรค์นั้นพื้นดินของมันคืออีมาน อีมานก็คือมะริฟัต ถ้าไม่มีอีมาน ถ้าไม่มีมะริฟัต ท่านจะไม่มีที่ยืนในสวรรค์นะครับ พี่น้องลองสังเกตดูคนที่ข้ามหัววิชาอุซูล ไปกระโดดโลดเต้นเรียนวิชาอื่น ผลสุดท้ายเป็นยังไง พี่น้องเห็นอย่างดาดดื่นผลสุดท้ายเป็นยังไง ผลสุดท้ายได้แค่เปลือกหะดีษ อาเกดะห์ก็ได้มุญัสซิมะห์ อาอาเกดะห์ได้มุชับบิฮะห์ได้อาเกดะห์ดอลาละห์ เพราะข้ามช็อต นี่อันตรายครับ ทุกคนรู้ ว่าวิชานี้สำคัญ แต่ถูกบางคนหลอก จนรู้สึกว่าไม่ค่อยจะสำคัญ จนไม่ค่อยจะมีการสอนตามมัสยิดตามหมู่บ้านตามอำเภอตามจังหวัดต่างๆ เลยทำให้เกิดคนอาวามจำนวนมากมายเกิดอาแกดะห์ระสำระสายยังดาดดื่น เพราะเราทิ้งต้นขั้วเดิม อ่า นี่คือคำตอบชัดเจนที่ผมตอบคำถามที่ท่านถามว่าคนแข็งแรงเดินไปมาได้เวลาละหมาดละหมาดบนเก้าอี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ